สวัสดีครับคุณแม่มัจฉาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันครับโค้งสุดท้ายของคุณแม่มัจฉาครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้คุณแม่ก็เพิ่งฝันครับท่านผู้ชม ฝันในรอบนี้คุณแม่บอกว่าฝันเป็นปริศนาต้องตีต้องวิเคราะห์จากตัวเลขเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จากความฝันครับท่านผู้ชมครับสำหรับคุณแม่มัจฉาเองในงวดที่ผ่านมาเลขก็เข้า สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะแม่
ค่ะ
ครับ คุณแม่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่น มากๆอีกท่านหนึ่งครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านครับถามถึงคุณแม่มาเนาะครับแล้วก็ให้ผมมาติดตามโค้งสุดท้ายในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดของคุณแม่มัจฉาให้หน่อยเนาะครับ วันนี้ก็ เลขก็ใกล้จะออกแล้วคุณแม่ก็บอกว่าได้แนวทางแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณแม่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ค่ะฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
โอ้ครับครับ โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าเลยเนาะครับ
ค่ะ
ครับฝันว่าจังใดแน่ครับผม
ฝันว่าไอ้ ไปหาปลาล่ะสิไปหาปลา
ครับ
หมู่ก็ไปนำล่ะไปหลายคนล่ะ ไปหลายคนบัดนี้มันผันมีสาอยู่ สาอยู่บัดหมู่ก็เลยว่าอุ้ยอย่าไปนำกันเถอะไปคนละทางนั่นหมู่ไว้วางสิบัดนี้แม่ก็เลยไปคนละทางหมู่ก็ไปทางหนึ่งอ้อมสาไปทางผุนแม่ก็อ้อมสามาขางทางพี่ บาดนี้มึงเห็นปลาบ่เฮ้ยเพิ่นว่าหมู่เพิ่นว่าเออกูเห็นอยู่หั่นปลามันตัวน้อยเฮาบ่เอา <laughs> เฮาบ่เอาปลาตัวน้อยเฮาบ่เอาหรอกเฮ้ยว่าซั่น
ครับ
โตสิเอาก็เอาซะเด้อว่าซั่นบอกหมู่หมู่ก็เลยว่าเออเออเออเดี๋ยวเฮาสิเอาอยู่ดอกว่าซั่นมันวางสิเฮาสิเอาไปอันสิเอาไปอูไปออมเพิ่นว่าหมู่เพิ่นว่านะเออเอาซะโตว่าซั่นอันแม่ก็ได้ย่างอ้อมไปกับข้างสาอีกทางหนึ่งบ้านเพิ่นมีสังกะสี สังกะสีอัน อันน้อยๆนั่นดอกสังกะสีบ้านนี้แม่ก็ไปเปิดเบิ่งไปเปิดสังกะสีนี่ขึ้นอุ้ยกบ กบนี่ใหญ่แห้งกบมันนี่แม่ก็เลยว่าอุ้ยอุ้ยกบกบกบมันนี่ย่านหมูย่านหมูมาหยาดนะ <laughs> ย่านหมูมาหยาดเอามันนี่ก็เลยฟ้าวจับกบกบมาใส่อันในเสือจังสิมาใส่เสือไว้จังสิมันจับจับกบไปสิมาอัน มันก็มาอามาก็มาใส่เสือจังสิมันก็มาอัน ตัวหนึ่งนั่นก็เลยอันสิมาหลอกหนังหลอกหนังกบมัน หลอกหนังแล้ววันนี้กบตัวนั้นเขาบ่ตายเด้กระโดดลงน้ำไป ลงออกจากมือแม่ไปลงไปในน้ำมันนี่เลยว่าเอ้า อันกบตัวนี้มันอันมันคืออันโดดออกจากมือเจ้าของไปอะสั่นว่าบัดนี้มาหากบมันโตม่วนม่วนอยู่นี่นี่สี่โตนี่ก็ยังยังอยู่คือเก่าอยู่ ตัวบอกใหญ่งามงามมาสั่นว่ากบมันนี่เฮ้ยหยาดหมูมันหยาดแล้วก็ห่อไว้จังซี่ล่ะกบ <laughs> ตัวนั้นพอโลดน้ำไปเออโดดก็สร้างหัวถอนไปซักว่าสั่นวางสิกบตัวนั้นกระโดดไปบัดนี้หมู่เพิ่นว่า อันอุ้ยอีนี่มึงได้กบบ่เพิ่นว่าเออเออเฮาได้กบว่าสั่นมาไปไปหาถึงเมื่อก่อนว่าสั่นว่าได้กบแล้วว่าสั่นนะ
ครับ
มันนี่ก็ได้เนี่ยก็ได้มาเฮือน มาหอดเฮือนก็มันก็เลยหูเมือเลย ได้กบได้กบมาได้กบมาเฮือน
อืม ครับ
เอากบมา
คุณแม่ฝันรอบนี้คือฝันจับกบ
แม่นกบห้าตัวตัวที่ห้าเนี่ยกระโดดลงลงไปในน้ำจ้ากบห้าตัวมีแต่ตัวมันงามกบตัวใหญ่แห้งงามแห้งก็มาหอไปสิญาติตะมูญาติ
อ๋อ กบมีห้าโตเนาะ ครับ
เสียงว่าอย่างวะ
ส สรุปแล้วได้มาบ้านนี่สี่โต
แม่น
ที่แรกว่าสิเฮ็ดกินอยู่ตรงตรงนั้นล่ะ ที่ได้กบนะครับ
แม่น ค่ะหลอกที่หลอกหนัง
ครับกบมันกระโดดลงน้ำไปตัวหนึ่ง
จ้า บ่ตายกบบ่ตาย
ครับ ที่แรกนี่ได้ห้าโต
จ้า
เหลืออยู่สี่โตที่ได้มากลับมาบ้านเนาะครับแม่
จ้า
ครับ อืมฝันรอบนี้ก็ถือว่าฝันดีเนาะแม่ครับ
ค่ะฝันดีอยู่แม่บ่เคยฝันถึงจักเถื่อบ่เคยฝันจับกบได้ <laughs> เด็กกบอุ้ยกบมือตัวใหญ่แห้งเนี่ยตัวงามๆกบว่าซั่นว่าเอ้ยดีใจแห้ง
ครับ ที่แรกนี่ไปหาปลาเนาะแม่เนาะ
แม่นที่แรกไปหาปลาก็เห็นปลาอยู่บ้านนี้ปลามันตัวน้อยก็เลยบ่เอาก็เลยบอกให้หมู่เอาต่อซะเลยเฮ้ยแต่ถ้าบ่เอาดอกปลามันตัวน้อยเออหมู่ก็ได้เอา
ครับ อ๋อ ครับครับ อืมอาเทียนนี้ให้คุณแม่ตีตัวเลขเนาะครับ ตีตามความเข้าใจของคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ คุณแม่สิเอาตัวใดเนี่ยครับผม
แม่ก็สิเอาอันเลขสามตัวเนาะ
ครับ
ก็สิเอาเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
จ้าเลขสามตัวแล้วสองตัวบานก็สิเอาเก้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ครับ ครับ
มันนี่ก็อันอ่าตำราเพิ่นน่ะนะไม่เบิ่งตำรานะคือไม่เบิ่งตำราก็มีสามเจ็ดตำราเพิ่นน่ะตำราเพิ่นมันแม่ก็สิเอาเอาเก่าเก่าซะนำอีก
ครับ ครับ เอาเก้าเก้า
จ้า
อ๋อโอเคครับ
จ้า
ก็มีประมาณนี้ที่คุณแม่ตีตัวเลขให้เนาะครับ
ค่ะ
คือตามนี้เลยเนาะครับ
ค่ะค่ะตามนี้แหละค่ะค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ครับ คุณแม่ว่าเอาเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็คุณแม่ไปเปิดในตำราทำนายฝันครับท่านผู้ชม เขาตีให้ว่าเลขสามเจ็ด
ค่ะ
คุณแม่มักตัวนี้เพราะว่าในตำราทำนายฝันอาจสิมีหลายตัวเนาะแม่แต่คุณแม่เลือกเอาเลขสามเจ็ดครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ จ้า
ครับคุณแม่ว่าฝันอ่าได้กบจับกบสิมีสามเจ็ดอ๋อครับครับ
ค่ะนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นเลขสามตัวก็คือเจ็ดเก้าห้าครับเจ็ดเก้าห้าแล้วก็สลับเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับสำคัญมากๆเนาะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าครับแล้วคุณแม่เก้าสี่เด้ว้าวบ่ครับ
ค่ะ
หรือว่าหรือว่า
กะกะให้ เอฟซี เพิ่นเอาซะให้เพิ่นซื้อแน่
อ๋อครับโอเคเนาะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะบ้านเลขที่แม่ก็สี่เลยเด้กบก็มาสี่โต
แม่นบ่แม่
อืมบ้านเลขที่ก็สี่แล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าคุณแม่ได้กบมาบ้านนะครับท่านผู้ชมสี่โตว
ค่ะ
ที่แรกได้หาโตวครับแล้วมันหลุดมือไปโตวหนึ่งครับหลุดมือกระโดดลงน้ำไปโตวหนึ่ง ครับ
ค่ะ
กบมีแต่ตัวงามๆครับคุณแม่ว่านะครับ แล้วตัวของคุณแม่เองคือบ่เคยฝันในลักษณะแบบนี้จากเทียเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าตีตัวเลขอาจสิหลายตัว
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ตีแตกต่างกันออกไปเนาะแม่
ค่ะเดี๋ยวแต่เพิ่นตีเอา
ครับ ครับบางคนตีแบบอ่าบ้านๆบางคนอาจสิไปเปิดในตำราทำนายฝัน
ตำรา ค่ะ
ก็แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ครับอ่าคุณแม่ว่าเก้าสี่ให้ท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าคุณแม่ก็บ่ค่อยมักตัวนี้บ่ครับแม่
ค่ะ ค่ะ บ่มักบ่มักเลยมันสิออกตัวนี้บ่ค่ะก็เลยบ่ลง
ก็เลยก็เลยบ่ลง บ่แน่เด้เนาะแม่
บ่แน่คือกันค่ะ
ไอ้ตัวที่เฮาบ่มักนี่มันมักมานี่ครับเพราะว่า
แม่นบ้านเลขที่ก็สี่แล้ว
ครับเพราะว่าคุณแม่ได้คุณแม่ได้กบมาสี่ตัวครับท่านผู้ชมครับหรือว่าเฮาลงให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาอีกบ่แม่
ค่ะ เออก็ก็ลงก็ดงก็ได้ติล่ะค่ะ
ครับเอาลงลงไว้เนาะเดี๋ยวมันสิ
จ้าลงเลย ค่ะค่ะ
มาครับอันนี้คือเลขของคุณแม่มัจฉาเนาะครับอ่าคุณแม่ให้ลงเพิ่มให้เก้าสี่ครับผมวงกลมไว้ให้แล้วเนาะครับเผื่อมันมาครับเพราะว่าอ่าได้กบมาบ้านครับสี่ตัวครับ
ค่ะ บ้านเลขที่ก็สี่แล้ว
แล้วก็บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สี่เนาะแม่ครับโอเคครับอ่าก็มีประมาณนี้เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาครับก็คือแนวทางความฝัน
ค่ะ
อ่าเล่าตามฝันแล้วก็เหตุการณ์ที่เห็นในความฝันเท่านั้นเองเนาะครับท่านผู้ชมก็ช่วยตีช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยครับว่าฝันในลักษณะแบบนี้จะตีจะวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นแบบไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าถ้าฝันว่าจับกบก็ถือว่าฝันดีอยู่แล้วเนาะแม่ครับแต่กบมีห้าตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับที่จับได้ครับท่านผู้ชมหลุดมือไปหนึ่งตัวเหลือสี่ตัวครับก็ตัวที่หลุดไปก็คือกระโดดลงน้ำเนาะแม่
ค่ะ จ้ะน้ำก็หนึ่งเนาะเออตีน้ำก็หนึ่ง
ครับ ครับ ครับก็คืออยู่ในนี่เนาะแม่
ก็อยู่นี่แหละค่ะ
ครับกับเก้าหนึ่งคุณแม่ก็ตีให้แล้วครับโอเคครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับโค้งสุดท้ายของคุณแม่มัจฉาในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับขอให้ท่านผู้ชมรวยรวยๆครับถูกลอตเตอรี่ขอให้เฮงเฮงเฮงครับเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับ
จ้ะค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะ
คุณแม่ครับมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับผม
ค่ะสาธุขอให้ถูกทุกคนทุกคนนะคะเด้อค่ะเลขย้ายเขาปัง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 ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะเด้อสา
สาธุครับ
ธุค่ะ